กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ช่องอ้วนหนองแล้ง channel นะครับ วันนี้จะพามาเบิ่งต้มโอเลี้ยงนะครับ ต้มโอเลี้ยงขายนะครับ อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละ นี่ติดตามนะครับเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการต้มโอเลี้ยง คุณแม่ทินเด้อ คุณแม่ทิน มีสูตรของเพิ่นเด้อ คือตอนนี้เนี่ยเฮาค้างน้ำนะครับ ค้างหม้อแล้ว เฮาก็ใส่เกลือเข้าไปแล้วครับ ใส่เกลือ ใส่ใบเตยเข้าไปแล้วครับ น้ำตาลก็ใส่แล้วนะครับ สูตรบ่ยุ่งยากครับ บ่มีสูตรหยังครับ ต้มแบบบ้านๆ เลยครับ แม่นบ่คุณแม่ คุณแม่เลขงวดนี้สิออกตัวไหน อาจารย์แม่ งวดนี้จะออกตัวไหนครับ
70
70 บอกกับอะไรครับ อาจารย์แม่ อาจารย์อะไรครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะ 7007 บ่ ตอนนี้มีน้ำชา มีชาชักแล้วก็ชามะนาวนะครับ แล้วก็โอเลี้ยงนะครับ โอเลี้ยงกำลังทำอยู่ครับ มาเด้อ ใครจะกินชาชัก ชามะนาว ชานมครับ อันนี้คืออีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ชิมน้ำมันนะครับ ได้แล้วบ่ ลงตัวแล้วบ่ ลงตัวแล้วเนาะ
ไปเอาถุงน้ำตาลอยู่หั่นมา
โอ้ พอแล้ว ไปซื้อมาเลยครับ ผงอันนี้ผงสำเร็จรูปนะครับ กาเฟโฮ
มันบ่ได้ มันบ่ได้
นี่ครับ นี่ได้เลยเด้อ สิปรุงแล้วครับ นี่ สิปรุงลงแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ สิปรุงลงแล้ว ก็เอามาเทใส่ตอนนี้นี่บ่ได้ครับ มันปูดออกเลยครับ มันปูดเลย มึงเลยครับเนี่ย ครับ แบบละเอียดเลย อ่ะ จักหน่อยครับ อย่าฟ้าวใส่หลายไปนั่น อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว บ่ต้องหวงนะครับเทใส่เบิดโลดนะครับ บ่หวงครับบ่หวง นี่ คือเคล็ดลับที่อร่อยที่สุด คือบ่หวงเครื่องเด้อ บ่ได้หวงเครื่องนะครับนี่ เห็นปะต้องเฝ้าคนครับ เห็นปะ อย่ามาเทตอนมันฟดครับบ่ได้ครับตอนมันฟดตอนมันเดือดนี่พอมันสิเฟือมันสิฟดออกไปเลย นะครับเอามาเทมา เทมาเลย เทมาอีก นะครับ
วางหม้อบ่ตรงเลยนี่
ตรงใส่รถ นี่ แล้วก็เฝ้าเขาล้นมันครับอ่านเห็นไหม <laughs> แต่ปันนั้นก็ยังเฟียดอยู่ <laughs> บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง นี่นะครับนี่ แล้วก็มาไว้นะครับ ปิดฝามาไว้เขาห้องแช่ไว้หั่นละ มักไว้ มักไว้ก็มาคือกันครับ <laughs> บอกแล้วให้เว้าไทยอย่าเว้าอีสาน เอามาไว้ หมักไว้นะครับหมักไว้ ทิ้งไว้สักประมาณ10 นาทีนี่แหละนะครับ คุณเด้คุณว่า ถ่านไฟแห้ง ไม่ใช่ถ่านไฟเก่าท่าน มาเด้อมาซื้อถ่านคุณแม่ทินกับขายถ่านนั่นนะครับ นี่ถ่านนี่ ถ่านดีมีคุณภาพถ่านป่า ดงดิบ ครับผม ขั้นตอนต่อไปนี้คือเป็นขั้นตอนในการ กรอกน้ำนะครับ กรองนะครับกรองน้ำโอเลี้ยงนะครับ เบิ่งนะครับเด้อ ส่วนผสมของผงโอเลี้ยงก็จะมีกาแฟนะครับ แล้วก็เม็ดงา ข้าวกล้องนะครับ น้ำตาล เกลือนะครับ ข้าวโพดนะครับ แล้วก็ผงเนยบ่นะครับ เขาก็น่าคิดว่าเขาสิเอาไปคั่วใส่กันนะครับ คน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 ผสมกันก็เลยกลายเป็นเครื่องโอเลี้ยงนะครับ จากที่ผมเบิ่งนะครับเด้ออยู่ในซองมันนะครับ โหลที่ว่านะครับ มันบางครับ มันสิใส่น้ำมันร้อนลงไปเลยบ่ได้มันแตกครับ มันต้องให้มันเย็นก่อนนะครับน้ำนะครับ เพราะผมเคยเฮ็ดแตกไปชุดหนึ่งแล้วครับโหลใส่ร้อนนี่แหละมันแตกแปะโลดครับ ต้องพักให้มันเย็นจักหน่อยก็จั่งเทลงพร้อมที่จะขายครับ ตอนนี้ก็พร้อมขายแล้วครับ 80% ครับพร้อมขายแล้วนะครับ นี่ครับก็คือแล้วแล้วนะครับ พร้อมขายแล้วครับ ใส่โหลครับ งามสวยงามนะครับ <coughs> พร้อมขายแล้วเด้อมาเด้อบาดนี้โอเลี้ยง กินโอเลี้ยงนะครับเด้อโอเลี้ยงคุณแม่ทิน ขั้นตอนต่อไปนี่เป็นการเฮ็ดน้ำชาชักนะครับ อันนั้นเอามาประยุกต์ขายกับน้ำชาอยู่บ้านนะครับ เบิ่งเด้อเบิ่งวิธีการชาชักเฮาเด้อครับเด้อพอเฮาเทไปเทมานะครับน้ำมันก็สิเป็นฟองนะคือว่ามันได้แล้วนะครับ มันก็สมบูรณ์แล้วครับ แล้วก็พร้อมเทใส่แก้วน้ำนะครับ ครับผมน้ำต่อไปเป็นน้ำโอเลี้ยงนะครับ โอเลี้ยงยกล้อนะครับ เบิ่งเลยครับผมน้ำต่อไปที่กำลังเฮ็ดไปนี่คือเป็นน้ำชามะนาวนะครับแก้วละ20 บาทนะครับมะนาวนี่ซื้ออยู่ตลาดหน่วยละ8 บาทครับแพงแพงนะครับ เบิ่งเลยครับเด้อ